สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Anime Legends Simulator นะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ตอนนี้ผมก็ได้ hoverboard มาละ จะได้เป็นอันนี้ กับอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะผมได้มาไง เห็นเขาบอกเป็นอีเวนต์ ผมได้มาพร้อมอันนี้เลย Rebirth หนึ่ง billion อ่า ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมเปิดไป จนได้ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ผมเปิดแอบไปฟาร์มมาเปิดมาสองเกาะจะมีเกาะนี้ เป็น map โจโจ้นี่ครับผม ก็จะเปิดได้ตัวนี้มา regen แล้วก็อีก map หนึ่งกูซิตี้ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดกันอีกที แล้วก็กลับไปโซนเริ่มต้น มันมีโซนข้างบนครับผม ผมไม่รู้นะอันนี้ เพิ่งมาเห็น เป็นโซนดาร์คเวเดอร์นะครับผม สัตว์เลี้ยงใช้เพชรเปิด เดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยดีกว่า ใช้ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวลืมได้ไงเนี่ย เอ่อ ลัก ใส่ไปก่อน สองอย่าง มา เปิดต่อ เกมก็ดูแหลกๆจริงนะครับผม เวลาเปิดอะไรเงี้ย มันจะแบบ เนี่ย ประมาณนี้เลย ไม่ได้เป็นที่คอมผมนะโอเค เดี๋ยวเปิดไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเปิดกันรอบนอกอีกที โอ้ พันหนึ่ง มันก็สู้ตัว regen ของตู้นู้นไม่ได้อยู่ดีอะ นอกจากเราจะเปิดได้ regen เพื่อมาดูเหมือนกัน เพราะนี่มันก็ปาไปหมื่นแล้วอะ อ่า เปิดโซนตอนนี้ผมจะเปิดไม่ได้นะ ใช้หนึ่งร้อย เอส พี เลยนะ ผมเพิ่งได้ห้า เอส เอ็กซ์ เอง เดี๋ยวเรามา rebirth กันก่อนแล้วกัน อย่างแรก ได้ทีละสาม คิว เอ็น เหรอ โหอีกนานเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิดตู้ใหม่ เพื่อเอามารวม ไหนดูตู้นี้สิ อันนี้มัน ผมอยากรู้มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นดันเจียนเหรอ เปิดไข่ห้าพันฟองอ่ะ เพื่อเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวผมต้องทำ quest นี้ให้ผ่านละ อันไหนเนี่ย อันนี้ สิบคิว ดี ร้อยคิว ต้องเปิดนี้สิ ผมขอซื้อ game pass อันนี้เนาะ ไหนว่า นี่ อ้าว อันนี้ใช้ฟุตไม่ใช่ เพื่อความรวดเร็วไง จัดไปหนึ่งอัน เร็วจริงไหมเนี่ย จะบอกว่าเร็วหรือไม่เร็วก็ไม่ได้ โอ้ สามพันเลยเหรอตัวคอมมอน สี่พันสี่เหรอ เดี๋ยวเรามาดู game pass ก่อนก็ได้ อืม มาเอาไข่สามฟอง เปิดทีเดียวสามฟองก่อนก็ได้ จัดไปอย่าให้เสีย ผมพูดเกมเข้าตรงนี้เนี่ย อ้าว ตังค์ไม่พอหรือ หรือกระเป๋าเต็ม อ๋อ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวลบพวกนี้ออกกันเนี่ย พวกสเปซ ตู้ไหนเนี่ย เก็บแต่พวกรีเจนไว้แล้วกันนะครับผม ดูเกมเขาสิ มาแล้ว โอเค มาเปิดกันต่อ อ้าว ไม่เปิดต่อละ เฮ้ย รีเจนมาสองตัวเลยว่ะ ผมว่าผมต้องลองรีเกมแล้วว่าจะหายไหม ไม่งั้นช้าแน่นอน อ่า เมื่อกี้อยู่แมปกูน โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างแล้ว ไอ้พวกนี้ผมอัพเป็นรูบี้หมดแล้วนะ หมื่นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราไปโซน ซีซิตี้ เพื่อไปทำเป็นรูบี้ อ๋อ สัตว์เลี้ยงผมอะ อ๋อ นึกว่าหาย ต้องออกเกมถึงจะหาย โอ้โห ให้ตายเถอะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าพัน นี่รูบี้ ผมว่ากระจอกเลยอะ ไม่ค่อยดีแฮะ ตัว เพราะฉะนั้นก็ปิด ปิด เอาแต่พวกรีเจนกับอีพิกแล้วกัน แล้วก็แล เออ ค่อยไวขึ้นหน่อยอย่างนี้ ใครได้มิติกนารูโตะวะน่ะ ดวงดีเหลือเกินนะ อีพิกได้มากี่ตัวแล้ว มันใช้หกตัวในการอัพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใครอย่าไปหาลองนะ ห้าตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแตกมาแล้ว ผมว่าผมปิดแลไปด้วยดีกว่า ผมว่าแลก็ไม่น่าจะดีหรอก น่าจะไม่ขึ้นหมื่น อาจจะขึ้นก็ได้ โอเคได้ epic มาแล้ว ห้าตัว เฮ้ย legend มารัวๆเลยอ่ะ ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ผมว่า map ต่อไปน่าจะใช้เวลาอยู่ หนึ่งร้อย เอส พี เลย จะซื้อ game pass อะไรต่อดี คูณสอง rebirth เหรอ ยังก่อนแล้วกันครับผมพวก game pass หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวเราไป ทำเป็น ruby ก่อนแล้วกัน เป็นเท่าไหร่เอ่ย หมื่นสอง ต่างจาก map โจโจ้แค่สองพันเองนะครับผม แล้วตัว epic ล่ะ เฮ้ย อ่า เดี๋ยวนะ แปดพัน ผมว่าตัว legend ดีสุดนะ เปิดต่อ เฮ้ย ลืมปิด ผมปิด epic ได้เลยแล้วกัน เพราะว่า มันไม่ถึงหมื่นอะ ตอนนี้ฟันหนึ่งทีได้ทีละสาม คิว เอ็น เดี๋ยวผมอันนี้ด้วยดีกว่า ซื้อน้ำยา เอ้ย กดน้ำยาด้วย อ้าว หมดแล้วเหรอ อ่ะอ่ะเอามาสักครึ่งชั่วโมง ใช่ไหม ใช่ครึ่งชั่วโมงไหม อ๋อ ยี่สิบนาที แล้วก็เจม อ่า เดี๋ยวเปิดสัตว์เอาไว้เท่านี้ก็ได้ ขอฟาร์มกันแล้วกัน ช่วงนี้ขอเน้นฟาร์มก่อน ได้ทีละเจ็ด คิว เอ็น เนาะ โอ้ กว่าจะถึงหน่วย เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ แล้วก็ เอส พี สินะ เอ๊ะ ผมลองไปเปิด เฮ้ยทำไมตัวเขามีสีลุงๆด้วยอะเขาทำอะไรกันมา หรือมันอยู่ตู้โซนสุดท้ายเลย ของเราไม่มีแฮะ อ๋อ น่าจะอยู่โซนสุดท้ายไม่มีออร่าอย่างเงี้ย มา ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน ไอ้พวกนี้ผมว่า อืม น่าจะกระจอก ผมว่าน่าจะปิดไปเลยเหมือนเดิม นารูโตะยังแค่สองพันเองเหรอ แต่มันไม่ใช่โกลเด้นฮะ มันต้องเอาไปทำเป็นโกลเด้นก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูโกลเด้นกันนะฮะ อ่า เมื่อกี้ได้อะไรมามั่งที่สามารถทำได้ คิริโตะ อ่า ใช่จริงด้วย ยังไม่ได้เป็นโกลเด้น เป็นโกลเด้นแล้วเป็นเท่าไหร่เนี่ย สองพันสาม ผมว่าก็ไม่โหดอยู่ดี คงต้องเป็นพวกตัวรีเจนอย่างเดียวเท่านั้นมั้ง เห็นอะมันเพิ่งอัปเดตเทรดมาแต่ยังไม่เห็นมีเลย มาลองเปิดต่อ เออ ลืมปิด เฮ้ย อู้ ห้าพันเลยเหรอ ถ้าเป็นโกลเด้นและเป็นรูบี้ ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดนะครับ อาจจะโหดสุด เฮ้ย เดดาร์คเวเดอร์ หมื่นเจ็ด ตัวธรรมดา โอเค เจอที่ตัวโหดที่สุดแล้วล่ะ ดาร์คเวเดอร์ แน่นอนครับผม ขอ ขอดาร์คเวเดอร์อีกได้ไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวละ อ่า ผมขอซื้อนี่เลยกันเพื่อความรวดเร็วเนาะ ใส่สัตว์เพิ่มอีกสามตัวมา กระเป๋าเต็มอีกอะ เต็มไว้ไว ซื้ออะไรต่อดี เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค งั้นพวกรีเจนนี่ผมลบไปเลยแล้วกัน อ่า แล้วก็อันนี้ นี้ พวกตัวธรรมดาลบให้หมด รีเจน พวกรีวายลบ จะเก็บแต่พวกตัวนี้ไว้ Exclusive ไปแล้วกัน อ่ะ เริ่มเป็นอีกอะ โห แป๊บเดียวขึ้นหน่วย เอส เอ็กซ์ ละ ได้ทีละ สิบเอ็ด คิว เอ็น เหรอ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะ อ่า ไป อีโว ก่อน ไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยงก่อน ลองดูว่าจะบวกมาเท่าไหร่ จาก ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ห้า ก็ตีสัก ห้าพันแปดร้อย แล้วไปทำเป็นรูบี้จะโหดกว่าขนาดไหนเนี่ย เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่ง นี่ยังไม่ได้เป็นรูบี้นะครับ เป็นแค่โกลเด้นนะ อันนี้เป็นทั้งโกล อันนี้เป็นรูบี้ไปแล้ว ทั้งโกลเด้นทั้งรูบี้ แต่ดาร์คเวเดอร์เนี่ยโหดจริง เกือบเท่าตัว Exclusive อันนี้เลยอะ เกือบเท่าตัวนี้เลย เอ๊ะ ซื้ออะไรต่อดีนะ หรือจะเก็บไว้ก่อนดี เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไปเปิดต่อ ฟาร์มไปเปิดไป เฮ้ย ลืมปิด สิบสอง คิว เอ็น นี่ผมว่ายัง ยังช้าอยู่นะ โอ้โห แล้วกว่าจะถึง หนึ่งร้อย เอส พี นะ ไม่ได้ดาร์คเวเดอร์เลยอะ เอ้ย ได้มาแล้วอีกตัวโว้ย ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว แล้วถ้าเอาไปทำเป็น golden ruby โอ้โห ใช้เยอะนะ เยอะมากด้วย แล้วถ้า fast มันเท่าไหร่ สองสี่เก้าอ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย หนึ่งร้อย เอส พี อีกยาวไกลครับผม วันนี้สงสัยน่าจะดาวเอาแค่โบลอสเป็นรูบี้นะ ดูจากทรงแล้ว ใช้ golden หกตัว ดาร์คเวเดอร์มาอีกตัวละครับ อาจจะได้ดาร์คเวเดอร์เป็น golden นะ อาจจะ อาจจะ ตัว regen นี้โหดกว่าโบลอส แต่ที่โบลอสมันเป็นแค่ golden อันนี้เป็น ruby ไปแล้ว เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน เพิ่งหนึ่งร้อย เอส เอ็กซ์ โซนต่อไปใช้หนึ่งร้อย เอส พี อีกยาวไกลเลยครับผม แบบดาร์คเวเดอร์สามตัวติดอย่างเงี้ยมีไหม ผมอยากรู้โทเค็นมันหาจากไหนอะ เพราะมันจะสามารถเอาโทเค็นมาซื้อ game pass ได้ไง ว่าจะเอามาซื้อเนี่ย เพิ่มอีกสองตัว แต่สงสัยน่าจะต้องเติมอีกทีจริงๆครับผม ดาร์คเวเดอร์ไม่มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวว่าดาร์คเวเดอร์เลยโบลอสก็ไม่มา อ่า ต้องใช้กี่ตัวนะ หกตัวมัน ถ้าสิบสองตัวมันจะเป็นอันนี้ มันจะเป็น golden อีกสอง โห ใช้เยอะเลยอ่ะ ยังอีกยาวไกลครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ตอนนี้ได้ golden มาเพิ่มอีกสองตัวละ ก็ rebirth ไป มันต้องเน้น rebirth กับไป training นะครับผม ถึงมันจะได้เงินเพิ่มขึ้น เฮ้ย เริ่มไม่ได้แล้ววะ โอ้โห ดาร์คเวเดอร์สองตัว สวยงามครับ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม จะได้เป็น golden ขออีกตัว ขออีกตัว ผมว่าวันนี้น่าจะไม่ได้โซนต่อไปแล้วครับผม เพราะว่าน่าจะนานมากจริงๆ สงสัยต้องไปฟาร์มนอกรอบเอา ผมว่าดาร์คเวเดอร์ถ้ารวมแล้วน่าจะโหดกว่า Exclusive ผมอะ มาละดาร์คเวเดอร์ โอเค ได้เวลาไปดู golden อ่า นี่ อีโว จาก หมื่นเจ็ดแปดร้อย ใช่ไหม หมื่นเจ็ดแปดร้อยห้าสิบ เริ่มอีกอะ เกมเริ่มเป็นอีกอะ สามหมื่นเจ็ด หกตัวเป็นสามหมื่นเจ็ดต่อ เดี๋ยวลืมรวมโบลอสตอนนี้โบลอสมีสาม สามตัว อ๋อ จะเป็นอย่างนี้ให้เลยสินะ นึกว่าออร่า นี่คือ golden อยากรู้จังถ้าเอ้ยกูสีมาทำเป็น golden จะโหดขนาดไหน ถ้าเป็นรูบี้ก็จะเป็นสีแดง เข้าใจละ นี่ขอ เปิดต่อกับฟาร์มต่อครับผม เดี๋ยว rebirth ก่อนเอ้ยเอ้ยลืมปิด โอ้น้ำยาหมดละ อ่า นี่ ดาร์คเวเดอร์มาอีกหนึ่งครับผม เอ้ย มาสองแล้วนี่ ดาร์คเวเดอร์มาอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ได้ดาร์คเวเดอร์มาสาม ธรรมดาสามตัว เอ้ย อ่า ใช่ ธรรมดาสามตัว แล้วก็โกลเด้นมาเป็นหนึ่งตัวนะครับผม แล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบเอา